สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าคือเดิมจ้ะ แต่ว่าเมื่อนี้สิพามา เฮ็ดอัน ยำปลาดุกย่างจ้ะพี่น้อง ปลาดุกเขาย่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ สิมายำ ยำกับลาบเนาะลาบนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเขา เนี่ยมีปลาดุกย่างมาสองตัว กับหัวหอมแดงกับมะม่วงเนี่ย ลาบ ลาบเพียงแต่ว่า ผักก็ไปเก็บมาก็ได้ ผักหอมผักใบเลื่อยใบเลื่อยอันผักหอมห่อนั่นที่ยายละออปูน่ะมันท่านได้เก็บได้พี่น้อง ได้กินใบเลื่อยอันนี้ไปก่อน เนี่ย ก็สิมา มา มาทำกันเลยจ้า ตัดหัวปลาดุกอ่อนเนาะวันนี้แล่เอาแต่เนื้อมันนะพี่น้อง จะแล่เอาแต่เนื้อ กระดูกมันซับมันแข็งเนาะพี่น้องมันก็มีซับเนาะแต่บางคนเขาเจ้าก็ซับทางกระดูกนั่นแหละ อันนี้เขาเอาแต่เนื้อ ปลาดุกนี่ก็สุกแล้วเป็นตาแซ่บพี่น้องกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บได้ปลาดุกย่าง กินเบิดเป็นตัวพุ่นได้พี่น้องแต่ละอัน นั้นก็ได้ ก็จะมาสับ เขียงน้อยโพดบ่พี่น้องจ๋า ปลาปลาล้นเขียง งานว่ากันเด้อพี่น้องยายละออเอ็ดอย่างยายละออกะมีค่อยเสือถุงมือดอกพี่น้องมันมีถนัดเนาะแต่ว่าเขาก็ล้าง ไอ้คู่น้ำล้างมือน่ะอยู่ข้างๆนี่แหละ เฮ็ดแล้วกลับไปล้าง ไปล้างมาเสร็จเรียบร้อยผ้าขี้ริ้วผ้าเช็ดมือก็มีแฝนไว้ข้างๆนี่แหละพี่น้อง เพื่อความสะอาดของเราเนาะเราเอ็ดเราทำกิน เราก็ต้องทำให้มันสะอาดนะพี่น้อง เราทำกินเอง แต่ว่าเรามาเอเธอพี่น้องเบิ่งแล้วนี้กะ กะกะล้างเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าสะอาดแล้วเนาะ ไปเรื่อยๆ เมื่อนี้กับบรรยากาศก็ลมๆคือเก่าแล้วพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเด้อ เขียงน้อยอีหลีพี่น้องนี่สับแล้วแล้ววันนี้ก็สิมาปอกมะม่วงได้วันนี้นะ ปอกมะม่วงมะม่วงก็เป็นมะม่วงกันสามฤดูเนาะ ทุกทุกมื้อนี้ประเทศไทยเขาเนาะ ได้กินทุกฤดูพี่น้อง ผลไม้ก็ได้ เก่งได้เนาะ มะม่วงนี่มีแม่นฤดูกาลกันยังมีมะม่วงมีมะม่วงสุกพร้อมได้พี่น้อง ไปวัดเมื่อวานนี่ยังมีมะม่วงสุกมาพร้อม น้าเพิ่นเอ็ดบุญร้อยวันให้ลูกชายเพิ่น ก็คือว่าน่ะเนาะมัน ตกแต่งได้ทุกอย่าง สมัยนี้เนาะ ตามยุคตามสมัยวิวัฒนาการ ซับมะม่วงเสือนำพี่น้อง มันก็เป็นยำเป็นลาบเป็นลาบแต่ว่าซื้อมะม่วง มันก็เปรี้ยวได้มะม่วงนี่ จี๊ดเลยได้เนี่ยเนี่ยใส่แค่นี้แหละนี่ เสือลายก็ไม่ได้มันก็สิเป็น ก้อยมะม่วงเนาะพี่น้อง ก็จะมาหั่นผักกัน หั่นหอมหอมทุกอย่างหอมรวม แม่ครัวก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งทางกับข้าวหรอกพี่น้องแต่ว่า อยากอยากเฮ็ดอยากทำเนาะ เพราะว่ามันเป็น เราต้องเฮ็ดกินทุกมื้ออยู่แล้วเนาะ มื้อหนึ่งสามเวลาเพิ่นได้กินข้าวนะ ยายโลอว่าโอ้ยพ่อแต่ตอนสมัยแม่ แม่ยังอยู่เนาะ ยายโลอว่า โอ้ยจักอัน แม่กับจักพาพ่อแม่กับปู่ย่าตายายกับจักพากินข้าวนั่นเลยมื้อละหลายรอบเนาะ สามมื้อน่ะพี่น้อง วันละสามมื้อน่ะเช้ากลางวันเย็นน่ะ ก็เลยนั่งเว้ากันกับแม่เนาะแม่ เพิ่นคือพากินหลายมื้อแท้ข้าวนี่กินน่าสิกินเช้ากับแลงกับพอเนาะซั่น แม่ก็เลยว่าเอ้าอ๋อซั่น ตัวอย่ากินอัน อัน วันละสะวันละอันมื้อกะวันละครั้งก็ได้ตัววันละเทื่อก็ได้ตัวว่าซั่น แต่ว่ามันก็หิวเด้อพี่น้องถึงเวลามันท้องมันสิ แม่นปากว่ามีกินแต่ว่าท้องหั่นน่ะมันก็สิฮ้องจอกจอกเนาะ อันนี้ก็หั่นพริกสดเสือนำได้พี่น้องหั่นหัวหอมแล้วก็ หั่นผักหอมรวมแล้วก็หั่นหัวหอมแล้วก็มาหั่นพริกสดลงนำพี่น้อง เพื่อความเพิ่มความเผ็ดความแซ่บนะ ก็มาคน เคียงกะน้อยไอ้ซ้ำกะน้อยนะพี่น้องมีแต่แนวน้อยๆมันต้องเอาเขียงใหญ่ๆเนาะ กะละมังใหญ่ๆเนี่ยใส่มะม่วงใส่ เสือผักเสืออย่างก็เสือมะม่วงที่เราซับไว้นั่นแหละ ก็คนพี่น้องคนให้ได้ที่เข้ากันนี่แหละมันน้อย กะละมังกะน้อยเขียงกะน้อย เขียงนะหลายอยู่ได้มันมันอันนั้นเบิดพี่น้องก็เอาไปหน้าเนี่ยเอาไปนั่นไปนี่เนี่ย ไปสวนก็เอาไปไปป่าก็เอาไปตึกสะดุ้งไปนั่นก็เอาไปนะก็ลืมแบบนี้นะ เหลืออยู่เขียงน้อยอันหนึ่งแล้วก็เขียงใหญ่อันหนึ่งก็แตก ของใช้ในครัวเรือนเนาะ เตรียมพร้อมทุกอย่าง ไม่ได้ไปบิ๊กซีโลตัสจากเธอพี่น้องกันสันก็ไปซื้อเอาเขียงที่เป็นพลาสติกเนาะ นี่แหละ เขียงพลาสติกนะ นี่ก็ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึง เพราะว่าเขาเขาปรุงเขากะสิ ปรุงเสื้ออย่างละนิดละน้อยเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาดุกย่างกับเพิ่นกับมักมาแล้วมันบ่ เฮาเนื้อเฮาอย่างความความแซ่บความโนก็อยู่ในปลาดุกย่างอยู่แล้วนะคะอันนี้เฮามาเติม เติมเพิ่มรสชาติไปจักหน่อยนี่เสือข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่วหนึ่งช้อน แถมนิดหน่อย ข้าวคั่วเราก็คั่วเองพริกป่นเราก็ ป่นเอง นี่ก็คือพริกป่นป่นนะคั่วเสือใบมะกรูดพร้อมได้พี่น้อง ยายละอ่อน คั่วพริกน่ะสิคั่วใบมะกรูดเสือพร้อมสิหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพราะว่าเนื้อปลานี่เพิ่นก็สิมักมักมาแล้วมันบ่เพิ่นย่างนี่ เขาไม่ได้สั่งว่าไม่ต้องมักเด้อเพิ่นมักเรียบร้อยแล้วไปเอาเพิ่นว่า พ่อค้าเพิ่นก็ว่ามักเรียบร้อยแล้วเด้อเขาก็ต้อง ยอมยอมเนาะพี่น้องยอมเครื่องปรุงเสือเนาะย่ามันเค็ม ถ้ามันเค็มแล้ว เฮ็ดกับข้าวทุกอย่างถ้ามีการเค็มแล้วนะมันแก้ยากพี่น้อง เราต้อง เอาพอดีพอดีไปก่อนชิมแล้วถ้ามันมีพอเราค่อยเติมเอาทีหลังเนาะ แต่แซ่บบ่พี่น้องนี่เบิ่งเห็นแล้วเป็นตาแซ่บไหมเนี่ย ชิมก่อน ชิมคือว่าแซ่บเลยเด้เนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วแซ่บอีหลี ตักเสิร์ฟจาน กินได้แล้วพี่น้อง ตุยตุยเลยบัดนี้ แน่ <laughs> ว่าแซ่บเป็นยังเสือน้ำปลาอยู่เนาะ เอาจักหน่อยติ กินน้ำกันเด้อพี่น้องก็ขอบคุณเด้อที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์เด้อ เพื่อที่ทำคลิปเจอกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย